สวัสดีครับบ้านสวนโซล่าเซลล์ครับวันนี้มาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับลูกค้านะครับที่ติดตั้งให้ครับผม แบตเตอรี่ลูกค้าลูกเก่านะครับเป็นแบตมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบตมือสองตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เอามาเปลี่ยนก็เป็นมือสองเหมือนกันนะครับ ค่า CCA อยู่ที่310 CCA นะครับ ชุดนี้จะใช้ทั้งหมด 5 หลอดนะครับ คือ 3 หลอดจะเปิดปิดอัตโนมัติและอีก 2 หลอดจะเปิดปิด 24 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะบอกค่าแบตเตอรี่นะครับบอกตลอดแต่ถ้าไฟดับ แสงดับปุ๊บ ตัวนี้จะโชว์ขึ้นมา เป็นการใช้โวลต์ใช้แอมป์นะครับ อันนี้เปิดปิดถ้าเราไม่ใช้ 3 หลอดอัตโนมัติเราก็กดปิดเป็นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกล้องวงจรปิด 2 ตัวนะครับกล้องวงจรปิดตัวนึงจะอยู่ข้างบนอีกตัวจะอยู่หน้าบ้านนะครับผม ก่อนเปลี่ยนลูกค้าบอกว่า ค่าไฟอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาท ตอนที่ติดตั้งให้ใช้ตอนปกตินะครับ ก็จ่ายค่าไฟประมาณ20 บาทครับผมเป็นคุณยายนะครับแกจะเปิดแต่หลอดไฟนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็น1เครื่อง พัดลม2ตัว แล้วก็ทีวี1เครื่องให้กับหลานดูครับผม พอโซลาร์เซลล์ดับปุ๊บค่าไฟอยู่ประมาณเกือบ200แกก็บอกให้รีบมารีบเปลี่ยนให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ต้องเปิดปิด2หลอดในบ้านนะครับ หลอดเล็กนะครับ2หลอดครับ นี่ครับ ก็เป็นสวิตช์ แยกกันนะครับหลอดละหยอดละดวงครับผม งบประมาณติดตั้งตอนนั้นติดให้คุณยายอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับผม แผงโมโน 80 วัตต์แบตเตอรี่ 1 ลูก แล้วกล่องควบคุมอุปกรณ์ครบ สายไฟทุกอย่าง ติดพร้อมติดตั้งนะครับทำให้คุณยายตอนนั้น ก็จะเป็นหลอดไล่ยุง1หลอดใช้ในครัวแล้วก็แสงขาว2หลอดอยู่หลังบ้านนะครับ ครับผมวันนี้สวัสดีครับบ้านสวนโซลาร์เซลล์ครับ